ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเอฟซีที่เข้ามารับชมรับฟังครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนซื่นครับผม มื้อนี้แอดมินเดินทางไปวัดหลวงพี่นิรนามครับ เอาปัจจัยไปถวายนะครับเนาะ แล้วก็ไปตามข่าวเรื่อยๆครับผม เพราะว่าใกล้มื้องานครับผม แล้วก็ไปฟังชัดๆนะครับเนาะ หลวงพี่นิรนามเปรยมาแล้วครับผม เลขอยู่ไหที่เพิ่นพ้อเนาะ เพิ่นเห็นเป็นสี่ตัวครับผมเนาะ ตามนั้น เพิ่นว่าเลขตัวนี้ละ เพิ่นจะให้โชคให้ลาภงวดประจำวันที่ 1 เมษายนนี่ครับผม เพิ่นเห็นเป็นสี่ตัว อีกตัวหนึ่งก็ประมาณว่านามหลวงพี่สิเป็นตัวใดเนาะ เพิ่นว่าซั่นล่ะครับผม ไปฟังนำกันชัดๆ เบิ่งคลิปให้จบแล้วครับ พ่อแม่พี่น้องอาจสิมีโชคมีชัย ไปฟังนำกันครับผม ครับผม เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับเด้อ อยู่วัดหลวงพี่นิรนามครับ มาเบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับ สายบุญก็หลั่งไหลเข้ามาบ่ขาดสายนะครับเด้อ สำหรับบัญชีทางวัด บัญชีทางวัดนะครับ บัญชีทางวัด ให้ร่วมบุญไปนำกันนะครับผม ก็แคปหน้าจอไว้ครับผม แคปหน้าจอไว้นะครับ บัญชีทางวัดนี่แหละครับ วัดหลวงพี่นิรนามเนาะ ครับผม ก็มาเบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับผม วันนี้จะได้
กินข้าวกินน้ำมาไป
กินมากแล้วค่ะ เรียบร้อย
ไหว้ปู่เฮานำเด้อพ่อ ไหว้เพิ่นบอกกล่าวบ่ครับ ขอให้โชค ขอโชค ขอลาภเพิ่น พ่อกินข้าวกินน้ำไป
ครับ
ผมสิหากินเด้อพ่อ พ่อหากินข้าวเด้อ
ครับผม
พ่อหากินข้าว
ใกล้แล้วนะครับเนาะ
แม่น
ใกล้มื้อเข้ามาแล้วนะ
ใกล้เจมส์เนาะเจ
เฮ็ดหยังกัน
เอาเก็บเลยนี่พ่อ บ่นั่นเราเอาพระพุทธรูปมาแม่
เพิ่น
ไปกินข้าวอยู่ครับ
กินข้าวอยู่
ผม มื้อนี้ก็ใกล้แล้ว มอแล้วนะครับเนาะ ใกล้สิ
ใกล้มื้อแล้ว
วันที่ 25 ก็สิได้เป็นการเป็นงานนะครับ มีงานของเพิ่น ตามนั้นนะครับเนาะ ใครอยากมาร่วมงาน
ใกล้เด้อ โยมพ่อโยมแม่
ใครอยากร่วมบุญร่วมงานก็ตามบัญชีแอดมินขึ้นไว้นะครับ บัญชีทางวัดเนาะครับเนาะ ใครบ่แก่ใจครับ แอดไลน์เข้ามาหาทางแอดมินได้ครับผม เพราะว่าเข้าบัญชีวัดก็คือเข้าบัญชีวัดนะครับ
โยมพ่อบ่แม่ ขึ้นมาไกลนะเนาะ มันดู
หัวแต่นำพ้อนำพบนำเห็นเนาะครับเนาะ
บ่ซื้อเลขก่อน ขายลูกเอาให้ได้อยู่ ซื้อเลขก่อนไปผูก
ตัวใดล่ะครับ
ตัวเลขนี่ลูกก็ยังบ่รู้เนาะ แต่ว่าพุ่นล่ะใกล้มื้อมัน
ให้ซื้อเลขซะก่อนบ่
ซื้อตัวใดล่ะเตี้ย
เอาใส่กระเป๋าไว้ก่อนเด้อ เอา ไปกันมา มีธุรกิจการค้าขายอิหยังก็เอาไว้ใส่แขน ใส่กระเป๋าเงินก็ได้ หรือนั่นมีกระเป๋าเงินก็เอาใส่ในกระเป๋าเงินไว้จักเส้นเด้อ ครับ ใส่กระเป๋าให้เป็นมีมงคลตัว มานำกันมื้อนี้
มาสามคน
มาใส่โยมพ่อโยมแม่ โอ้ บ่ไกล บ่ไกล เอา ขอเจริญเจริญเด้อ โยมพ่อโยมแม่เด้อ
ที่เรียกว่าได้ยินบ่ เห็นอยู่ไหอยู่เนาะ คือ
ฮะ
ที่ว่าเห็นอยู่ไหอยู่มื้อเช้า
ข้าน้อยบ่
ว่าไหนะ ไหที่ว่า
โอ้ ตัวเลขมันบ่ มันเป็นตัวเลขตัวมื้อนั่นล่ะ
ฮะ
ตัวเลขตัวมื้อสิปล่อยนั่นล่ะ
ที่เห็นมื้อเช้านี่
แม่น
เห็นอยู่ไหน่ะ
แม่น
ไหที่ว่า
ไหเก่านั่นล่ะ
เพิ่นไปเซ็ตอะ
แม่น
อันนี้หูข้างๆ ไหโบราณน่ะ
แม่น
อันเพิ่นไปเซ็ตอะ เพิ่นเห็นต่างคนต่างเห็นน่ะ
แม่น เห็นบ่คือกันดอก
เออ เห็นบ่คือกัน
ร้อยคนกับ 100 ตัว
บ่
สิปล่อยก็อยู่หั่นบ่ครับ
แม่น
มันบ่แม่นซั่นหลวงพี่ ผมได้ยินเจ๊ตู่เราว่าเราเห็นตัวหนึ่ง แต่ได้ยินว่าหลวงพี่ได้เห็นเป็นตัวหนึ่ง แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้บอกจังซี่นะ พากันไปส่องอยู่ว่าหั่นน่ะนะ
ตัวหนึ่งนี่ ตัวหนึ่งเราเห็นจักตัว
เพิ่นเห็นสาม ได้ยินว่า
แต่ลูกเห็นสี่
เออ เออ ได้ยินว่าซั่นล่ะครับ
สี่ตัวก็คือว่าสองคู่
เออ สองคู่ โอ้ เห็นเขาเจ้าว่าทางคนก็เห็นสามตัว เขาเจ้าเห็นสามตัว ที่ไปส่องมาหั่นนะ แต่ว่าเพิ่นว่าได้ยินว่าหลวงพี่เห็นสี่ตัวนะ แต่ว่าบ่ฮู้จักว่าตัวไหน โอ้ ที่แน่ก็คือสองคู่นี่ก็คือสิมื้อนั้น
แม่น
โอ้ คือหลวงพี่ได้เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
โอ้
มันอันเดียวกัน
โอ้
มันอันเดียวกันกับเลขที่ว่าได้มา
โอ้ ครับผม โอ้ คือหลวงพี่เห็นได้มาแล้วเห็นอยู่หั่นก็คือตัวเดียวกัน
เออ เพราะว่าอันนี้เราว่ามันน้อย
มันก็คล้ายๆ ว่าใต้แท่นพระพุทธรูปมื้อนั้นตัวนั้น
แม่น แม่น
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
ที่ว่าสิเอาง่ายผู้ภูมิเพิ่นออกมาเห็นใต้แท่นน่ะ
แม่น อันนั้นเลขมันก็ตัวเดียวกันนั่นกับเหมือนนั่นว่าตอนเมื่อกี้นั่นแหละ
ครับผม
เอาลงมาพี่ก็ได้เธอ
ตอนวันนี้เห็นอยู่ปากไห
ลงมาพี่ก็ได้
แม่น เพิ่นเดินไปเบิ่งดอกไว้ไปเห็น
เออ นั่นนะครับ ตากับแอดมินก็บ่ทันได้รู้จักดอก เพียงแต่ว่าผู้เพิ่นเห็นน่ะ เพิ่นเห็นสามตัว แต่ว่าเพิ่นว่าหลวงพี่นี่แนะนำเห็นเป็นสี่ตัว เพิ่นว่าแต่สิตัวใดไม่รู้ โอ้ ที่นี่น่ะคือเป็นตัวเดียวกัน คือสิปล่อย เอาที่มีสี่เนาะ ที่บ่มีห้า
ฮะ
ที่บ่มีห้า
ตัวที่ห้านี่ ตัวที่ห้าสงสัยเป็นน้ำของหลวงพี่
หลวงพี่จะให้เองเหรอครับ เลขห้า
น้ำของหลวงพี่นี่ เป็นหยังเอา
89 บ่
89 มันก็เป็นปู่ตัว
ปู่ใหญ่ เอาลงมา
ปู่กับพระพุทธรูปตัว
เจ็ดครับ
โอ้ เจ็ด โอ้
เป็นน้ำของหลวงพี่
หลวงพี่น้ำเจ็ดเนาะ
แม่น
เป็นเจ็ด
แล้วก็เจ็ดนี่ เอาไปจับคู่ใส่สี่ตัวนั้น เออ ใส่สามตัว อีกสองตัวหนึ่ง
ใส่สองคู่ไหมครับ โอ้ ผมจับไปสองคู่ เอาเจ็ดไปใส่
โอ้ เข้าใจครับ เจ็ดแล้วบาดนี้ โอ้
เจ็ดเลยวะ
เออ <laughs> ไปมาได้แม่ ที่โตเพิ่น เจ้เพิ่นเห็นน่ะ เพิ่นสิตัวเดียวกันบ่ขนาดละเนาะ
ตัวเดียวกันเลย
เอาเจ้เพิ่นเห็น เพิ่นเห็นต่างหากกันนะครับ ผม
นะ ผมก็รู้อยู่ว่าเพิ่นเห็นตัวใด
เจ้ ตัวเดียวกันบ่
ตัวเดียวกัน
หวาน
บ่ได้หิวซอยเด้อหนู
ก็ถือว่าได้แปลเอาแล้ว ท่านว่าซั่นเนาะ
ครับ
ที่แท้จริงก็คือรอมื้อหลวงพี่เพิ่นสิให้โชคให้ลาภเนาะ
เพิ่นจะขึ้นไปเนาะ
ครับ
27 ออกมาอาจารย์
27 นี่ของแม่จินดา
อ๋อ ครับ ของ อ๋อ ของอาจารย์วันที่ 25 เนาะ
อ๋อ 25 นี่เป็นพิธีเจ้าว่า
อ๋อ เป็นงาน
เวลา พิธี บ่ 30 กับ 31
เออ จังสิให้เนาะครับเนาะ เป็นทางการเนาะ สำหรับทางวัดหลวงพี่นิรนามเนาะ
แม่น
สิขึ้นป้ายโซ่คือเก่าเนาะครับ
ครับ แม่น
เออ เพราะว่ามันมีสองงาน วันที่ 25 สิเป็นงาน
งานบวงสรวง
บวงสรวงหุ่นปู
ครับ
ของวันที่ 27 เป็นของเจ๊จินดา ของเพิ่นต่างหาก
กันมันเหี่ยออก
มื้อนี้เพิ่น
ไปก็นี่เห็นบ่
เอาพระพุทธรูปมาถวาย พ่อเหรอ
ครับ
ถวายให้ทางวัดพระอาจารย์นิรนามนะครับ เป็นพระพุทธรูปของเจ๊จินดานะครับ บูชามานะครับ ครับ อาจารย์ผู้ชมนะครับเนาะ
ไม่
สวัสดีค่ะ เอาคนหน่อยดิ
คือบ่ตอบบ่ตอบบ่ตอบเนาะ ปฏิบัติซะเนาะ
จานหน่อย
ไปกินข้าวด้วยกัน
มาแล้วเข้ามาเด้อโยมพ่อโยมแม่ ขอเจริญรุ่งเรืองเด้อโยมพ่อโยมแม่ ไปไสมาไสก็ให้คนนิยมสมพรเด้อพ่อเด้อ กิจการการเงินการงานก็ขอเจริญรุ่งเรือง มีแนวของแนวค้า ครอบครัวขอให้เจริญ มีความสุข เงินคำกำแก้วให้ไหลมาเทมา สาธุ สาธุ ไปเด้อ ครับ อุทิศพยานน้ำพยาให้เพิ่น ขอให้สมดังปรารถนาเด้อโยมพ่อโยมแม่ 25 เป็นพิธีบวงสรวง บวงสรวงก็มีการแห่ ครับ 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 ประกาศเลย
มือยูทูบ
ท่านผู้ชมครับ
เมื่อเรา
กำลังมาครับ
ไทยทำฟังประกาศ
ครับ